ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ Fc แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาชมในช่องของแอดทวี ศรีมูลนะครับ เมื่อนี้ทางแอด จะได้มาแนะนำสถานที่เกี่ยวกับไม้นะครับ ที่ว่าจะเอาไปเผาถ่านของแอดนะครับ สถานที่ ไม้ ที่จะนำไปเผาถ่านของแอดนั้น ก็คือบริเวณนี้นะครับ เป็นสถานที่ที่ว่า ใน ชุมชนนะครับ เพิ่นเอาไม้มาทิ่มนะครับ เป็นศูนย์รวมเลยนะครับ นี่นะครับก็เลยมาบอกกันว่าถ้า มีโอกาสนะครับก็ให้เสาะแสวงหาในในที่ต่างๆนะครับของของตัวเองนะครับ ว่าแหล่งใดบ้างที่ว่าเขาเอาไม้ไปทิ่มแบบแบบแอดนี่นะครับ เพราะว่า เวลาตัดไม้นะครับบ่มีหม่องทิ่มนะครับ ก็เลย ตรงไหนที่ว่าเป็นสถานที่ว่าควรทิ่มใดก็เขาก็เอามาทิ่มนะครับ ประเภทไม้แอดก็เลือกเอานะครับ มีหลากหลายนะครับไม้นี่ หลายขนาดเลยครับ อยู่ด้านหลังของแอดกับแมนเบิร์ดนะครับ เป็นไม้ ไม้ที่เขามาทิ่มก็เป็นไม้บักม่วงแน่ไม้มะขาม ไม้ไอ ต้นหูกระจงนะครับ ไม้กระถินนะครับ แล้วก็ โอ้หลายอย่างครับไม้นะครับ นับบ่ถ้วนเป็นไม้ จามจุลี่ก็มีนะครับ หลายอย่างนะครับ ก็ได้มาบอกกันนะครับ ว่าเออ บางที่ วิธีการต่างๆ การหาไม้ต่างๆก็แตกต่างกันไปนะครับสำหรับคนเผาถ่านอย่างเฮานะครับ แต่ว่าของแอดนี่ก็ มาชี้แนวทางซื่อๆนะครับ ว่าเออถ้าอยู่ในเมืองเขตเมืองเขต จังใดนี่ก็ลองขับรถเที่ยวเลาะเบิงนะครับ ว่าเออสถานที่ตรงนั้นเขามาถิ่มเราก็ เบิงว่าเป็นสถานที่ว่าเฮาสามารถเข้าไป ได้บ่จังซี่นะครับ เป็นสถานที่ว่าเขาหวงห้ามบ่จังซี่นะครับ ถ้าเกิดเขาขอเฮาขออนุญาตเขาหรือว่า เป็นสถานที่ว่า เฮาบ่ได้บุกรุกเฮาก็เข้าไปได้จังซี่นะครับ ก็เลยมาบอกกันนะครับ ว่าเออ การหาไม้ของแอดก็หาแบบนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้มาบอกกันนะครับ ว่าเออ การหาไม้นะหาแบบใดนะครับ นะครับ บางที่ก็แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่สำหรับแอดก็หาแบบนี้นะครับ ก็คงสิมีประโยชน์นะครับก็อาจสิได้เป็นแนวทาง ของคนที่ว่าเออ เวลาเผาถ่านหาไม้ยากจังซี่นะครับ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับลองทำตามเบิ่งนะครับก็เสาะแสวงหาไปเบิ่งนะครับ ตามที่ต่างๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขผุสุขคนนะครับ สวัสดีครับ